รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อม จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสำเร็จความเจริญในธรรม จงมีกับท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังรายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นความตั้งใจไว้ เป็นการให้โอกาสซึ่งกันและกัน ได้มีส่วนเสริมบารมีซึ่งกันและกัน ได้มีส่วนเติมความดีซึ่งกันและกัน จากเส้นทางแห่งสัมมาปฏิบัติของเราทุกท่านทุกคน ผู้มีความจงใจตั้งใจ จะยกระดับฐานะของตนของตน ด้วยความดีงามที่ตั้งใจไว้ บนพื้นฐานเดียวกัน ทำบุญทำทานอย่างต่อเนื่อง รักษาศีลรักษาธรรมอย่างต่อเนื่อง นับเป็นความดีงามนับเป็นความจำเป็น กับเราทุกหมู่เหล่าผู้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มันเป็นที่สุดคือรักษาศีลรักษาธรรม ให้กับใจของเราเป็นหลักเป็นฐาน ให้กับใจของเราเป็นงานเป็นการ ความดีงามจึงปรากฏด้วยหลักด้วยฐานแห่งความตั้งใจ ว่าเราจะเฝ้าระวังและสำรวมอย่างต่อเนื่องกันไป บนความดีงามของเราแต่ละคน บนพื้นฐานแห่งความตั้งใจอันดีแห่งตนของตน ข้อปฏิบัติของเราทุกคนตั้งใจกันไว้ ว่าจะเฝ้าระวังและสำรวมรักษาต่อเนื่องกันไม่หยุดไม่หย่อน บนข้อปฏิบัติอันเน้นย้ำ มุ่งมั่นต่อการทำกายทำวาจาของตน ให้เข้าถึงซึ่งความบริสุทธิ์ผุดผ่อง บนข้อปฏิบัติของเราทุกทุกคน จึงตั้งใจกันอย่างนี้สู่ศาลาพระราชทา เป็นธรรมานุธรรมปฏิบัติ เฝ้าระวังข้อปฏิบัติแห่งตนของตน บนขอบเขตที่เหมาะสมและดีงาม ตามดูตามรู้ตามสังเกต แนวปฏิบัติของตนของตน อย่างไม่ประมาทในชีวิตของเราแต่ละคน เพราะความจริงของชีวิต มีคำว่าไม่แน่นอนเหมือนกันทุกคน ลักษณะที่เด่นเป็นธรรมเหมือนกันทุกคน เกิด แก่เจ็บจากสิ่งที่รักต้องพลัดพรากจากกัน เป็นสัจธรรมที่แท้จริงแห่งตนของตน เราผู้ไม่ประมาทแล้ว จึงทำความจริงให้ปรากฏที่ใจ ยอมรับด้วยความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งมีความเป็นธรรมเที่ยงธรรมกับตนและทุกคน บนกิจกรรมแห่งเราทั้งหลาย ที่มีส่วนดูแลรับผิดชอบแนวปฏิบัติของเราทุกทุกวัน พิจารณาแห่งตนของตนอย่างต่อเนื่องกันไว้ ว่าเราจะตีขอบตีกรอบ ตัวเองให้มีขอบมีเขตชัดเจน ศาลามีฝั่งโน้นฝั่งนี้ วัดปทุมวนารามมีขอบมีเขตชัดเจน มีกรอบชัดเจน ความสะดวกต่อการดูแลรับผิดชอบก็ง่าย เราทั้งหลายต้องมีกติกาของตน บนความตั้งใจอันดีของแต่ละคน ว่าเราจะถือข้อปฏิบัติแห่งตนของตนไว้ บนศีลห้า บนศีลแปด และบนธรรมะที่มีอยู่ในหัวใจแห่งตนของตน ที่ตั้งใจไว้ ว่าตั้งใจอย่างไร เราก็ต้องรักษาความตั้งใจ อันดีงามของเราทุกรูปแบบ บนสัมมาปฏิบัติแห่งเราทุกคน เดินทางอย่างไม่ประมาท บนความฉลาดของปัญญาของตนของตน เตือนตนสอนตนทุกเรื่อง ตื่นเช้ามาก็ถามความตั้งใจแห่งตนของตนว่า เช้าสายบ่ายเย็นกลางวันและกลางคืน เรามุ่งมั่นต่อความดีเป็นเช่นใด เราจะเป็นผู้ให้อะไรได้ต่อการอยู่ในสังคม แนวทางปฏิบัติของเราทุกวัน จึงตั้งใจไว้ว่า เราจะทำดีเป็นตัวอย่าง เราจะพูดดีเป็นตัวอย่าง และเรามีโอกาสก็นำเสนอความดีให้ปรากฏแก่สังคม บนจุดยืนเดียวกัน ว่าเป็นไปเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เป็นไปเพื่อความสุขซึ่งกันและกัน เป็นไปเพื่อการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ตามพุทธประสงค์ที่ฝากไว้ เชื่อมั่นในความตั้งใจของทุกท่านทุกคน ที่เดินทางอย่างมีกติกา เดินทางอย่างมีเป้าหมายที่แน่นอน มีความชัดเจนกับระยะทาง มีความชัดเจนกับเวลาเดินทาง นั่นคือจุดเดินทางที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะมนุษย์อย่างเราถ้าไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ ว่าโดยส่วนก็จะล่วงเกิน และเกินขาดอย่างไม่คิดไม่คาด ถ้าไม่ตั้งเป้าหมายไว้ ชีวิตก็จะพลาดจากความดีงามที่เราควรจะได้กระทำ กิจกรรมอันเป็นบุญเป็นกุศล เป็นแนวทางที่ทุกคนมีโอกาสแล้ว ว่าด้วยบุญว่าด้วยกุศล เราก็ตั้งใจ ว่า จะทำตนให้เป็นตัวอย่าง จะพูดให้เป็นตัวอย่าง ต่อแม้แนวความคิด ก็เน้นเป็นตัวอย่างต่อความเป็นจริงของการอยู่ในสังคม เป้าหมายเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลกด้วยกัน เพื่อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพื่อความสุขร่วมกันในสังคมแห่งโลกใบนี้ วิสัยของความเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิต มีวิสัยแห่งการปรับตัวและปรับใจ มีวิสัยแห่งการยอมรับความจริง เพราะทุกอย่างเป็นของจริงที่ปรากฏในโลกวิสัย วิสัยโลกมีความแตกต่างกันไป แต่ความที่เรายอมรับ จึงปรับตัวและปรับใจ จึงปรับปรุงและแก้ไขตนของตน ทุกระยะทุกขณะทุกเหตุการณ์ บนพื้นฐานแห่งความไม่ประมาทของเราไว้ เพราะพระพุทธเจ้าของเราย้ำเรื่อง ความไม่ประมาท ถ้าเราเผลอ เราเสียหลัก ทุกกิจการที่เราต้องประกอบกระทำ ต้องย้ำด้วยความไม่ประมาทไว้ บนทางเดินที่เราตั้งใจจะเดิน บอกระยะเวลาไว้ บอกความตั้งใจไว้ ว่าเราจะทำอะไร ในรอบวันในรอบสัปดาห์ ในรอบเดือน ปีทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นปีพุทธศักราช 2557 เราก็ตั้งใจว่าจะทำอะไรบ้าง ว่าเป็นวัน เราก็มีความชัดเจน ว่าเป็นสัปดาห์เราก็มีความชัดเจน ว่าเป็นเดือนเรายังแม่นยำ แม้ที่สุดปีทั้งปี เราต้องตั้งเป้าเพื่อความสำเร็จแห่งความดีงามของเราทุกคน ถ้าเราไม่ตั้งกฎเกณฑ์ไว้ สุดท้ายเราก็จะไม่มีระเบียบที่สุดของที่สุดของการเดินทาง บอกความตั้งใจอันดีของตนไว้ ว่าจะทำ1 2 3ให้สำเร็จเสร็จสิ้นจงได้ บนความตั้งใจดั้งเดิมที่มีอยู่ บอกแต่ว่าไม่สุดวิสัย ไม่เหลือวิสัยถ้าเราตั้งใจและจงใจ ที่จะทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นดังที่เราทั้งหลาย ได้ร่วมรับผิดชอบในกิจกรรม วัดวาศาสนา เป็นที่สุดก็เสร็จลงได้โดยไม่ยากลำบากอะไร เพราะเราตั้งเป้าหมายของตนไว้ ว่าจะทำ1ทำ2ทำ3ให้เสร็จสมบูรณ์ดังประสงค์ ดังจำนงของเราทุกคน จิตเป็นบุญจิตเป็นกุศล จิตเป็นศีลเป็นธรรม จึงย้ำเตือนความจริงให้กับตนของตน ว่าความจริงเป็นสิ่งที่มีอยู่ เราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ ความจริงก็ปรากฏกับเราทุกคน เป็นลักษณะไม่ต่างกันเลย ช้าบ้างเร็วบ้างมีความจริงที่เปิดเผย มีความจริงที่ไม่ลึกลับเลย บอกแต่ว่า เราทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน มีลักษณะไม่ต่างกันนัก จะช้าบ้างเร็วบ้าง จะหนักบ้างเบาบ้างก็มีความยุติธรรมเหมือนกันทุกคน บอกแต่ว่าลักษณะที่เด่น ในกฎพระไตรลักษณ์ อนิจจตา คำว่าเปลี่ยนปรวนเปลี่ยนแปลงเกิดได้ทุกวัน ทุกขตาไม่ง่ายต่อการที่จะปรับต่อสภาพการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง จึงเป็นเรื่องคำว่าทุกข์ อนัตตาชัดเจนที่สุด เราทุกคนรู้ได้เป็นเสียงเดียวกัน ว่าบังคับบัญชาไม่ได้ ขอร้องไม่ได้ ว่าจงอย่างนั้นจงอย่างนี้แต่ความจริงก็เป็นความจริงโดยเปิดเผย เกิดแก่เจ็บจากสิ่งที่รักต้องมีความจริงเปิดเผยกับเราทุกคนเลย ด้วยความเข้าใจ จึงไม่นิ่งนอนใจ จึงพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เสร็จก่อนวันนั้นจะมาถึง เสร็จก่อนวันที่เราจะต้องจากกัน ไม่ให้เป็นภาระไม่เป็นอากูลค้างคาในใจ จึงต้องย้ำกันไว้ ว่าปีที่ผ่านไป เราทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน และปีต่อไปนี้เราจะทำอะไรเป็นหลักประกัน กับการเดินทางของเราทุกๆคน เราไม่ชะล่าใจ เราไม่ประมาทไว้ จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง บนพื้นฐานแห่งความสมบูรณ์แห่งบารมี บนพื้นฐานแห่งความดีของเราทุกคน ฐานะบารมีก็ตั้งใจกันไว้ ศีลบารมีก็ตั้งใจกันอยู่ เนกขัมมบารมีก็ตั้งใจกันพร้อม สัจจะบารมีเราก็มีสัจจะต่อการเกิดของตนเอง ขันติบารมี เรามีหลักแห่งความอดทนเป็นพื้นฐานของชีวิต เราตั้งใจกันอย่างนี้ เราก็ตั้งไว้ด้วยความปรารถนาดีต่อการเกิดของตนของตน บนความไม่ประมาทของเราแต่ละคน บนพื้น ศีลพื้นธรรมแห่งเราทั้งหลาย บนความไม่ประมาทในหัวใจ เมตตาบารมีก็มีให้กับเราทุกคน ถือว่าทุกคนต้องตั้งตนอยู่บนพื้นฐาน แห่งขันติธรรม เมตตาธรรมในกิจกรรมที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะช้าจะเร็วไม่ว่าจะหนักจะเบา ไม่ว่าจะง่ายจะยากก็ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานเดียวกัน คือความไม่ประมาท คือความอดทน คือความเข้าใจในหลักการแห่งการกระทำคำพูดของเราทุกๆวัน เราเดินทางด้วยความตั้งใจ ว่าเวลาที่เราถูกกำหนดไว้ เป็นเวลาที่มีอยู่เท่ากัน เช้ายันเย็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 นสว่าง เรามีงานที่กำหนดไว้อย่างไร เราก็ต้องตั้งใจที่จะรับผิดชอบงานนั้นๆแห่งตนของตน โดยบอกแต่ว่าไม่รอไม่ขอ ไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อต่อรองใดๆจงใจและตั้งใจที่จะรับผิดชอบในกิจกรรมหน้าที่การงานของเราทุกวัน อาณากูราจกรรมมันตา การงานต้องไม่อากูล ต้องให้ไม่ค้างคาในใจ อะไรพอเสร็จได้เราจงทำให้เสร็จ นี่คือจุดเด่นของการเดินทางของชีวิต เราไม่มีข้อต่อรองใดๆ กับข้อวัดปฏิบัติของเราทุกๆวัน เราจงใจตั้งใจจะรับผิดชอบ ต่อกรอบที่วางกันอยู่ บนศีลห้าบนศีลแปด เป็นหลักเป็นฐานเป็นงานเป็นการของเราทุกคน เพราะเราใช้ชีวิตอันมีกรอบมีขอบมีเขต ชีวิตนั้นก็จะเดินทางอย่างราบรื่นและเรียบร้อย ขอให้เรามีศีลเป็นหลักประกัน ถ้าเรามีศีลเป็นหลักประกันในการเดินทาง ทุกอย่างก็จะราบรื่น สีเลนะสุขติงยันติ เราบอกว่าปกติของการเดินทางเพื่อความปลอดภัย ต้องมีศีลมีศาสตร์ ต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตของเราแต่ละวัน สีเลนะโภคสัมปทา เราจะได้โภคสมบัติ ก็ต้องเมื่อฐานของศีลแห่งธรรมของเราดี สีเลนะนิพพุติงยันติ เราจะเข้าสู่กระแสพระนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายของงานแห่งสัมมาปฏิบัติของเราทุกคน เราต้องละเอียดต่อการรับผิดชอบพฤติกรรมแห่งตนของตน เราตั้งใจและจงใจ ที่จะข้ามฟ้าข้ามฝั่ง หวังวิมุตติหลุดพ้น จึงมาประชุมการอย่างต่อเนื่องณศาลาพระราชทานไม่ได้ขาดตอน ภาระผูกพันทางใจ จึงเป็นภาระที่ตั้งเป้าหมายไว้ ว่าเราจะต้องทำความจริงให้เกิดที่จิตที่ใจ เมื่อตาได้ดูเมื่อหูได้ฟัง เมื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสาร เราต้องประมวลการเป็นอย่างเดียวกัน เราบอกว่าเราไม่ประมาท เรามีสัจจะเป็นพื้นฐานของใจ เราไม่ประมาทไว้ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เพราะภาระหน้าที่แห่งตนของตน เราทุกคนต้องรู้รับผิดชอบ เราทุกคนต้องละเอียดและรอบคอบ ต่อการรับผิดชอบภาระหน้าที่แห่งตนของตน ก็ย้ำไว้ว่าอย่าชะล่าใจ อย่านึกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย อย่านึกว่าเป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆ ความจริงเรื่องตาบอดก็เรื่องเล็กน้อย เรื่องหูหนวกก็เรื่องเล็กน้อย ถ้าเราไม่ละเอียดต่อการรับผิดชอบ ตาก็จะบอดหูก็จะหนวกโดยไม่รู้อะไร ต่ออะไรที่ต่อเนื่องและผูกพัน เพราะทุกอย่างถ้าเราไม่ตั้งใจไม่จงใจ ก็จะถึงซึ่งความไม่ประมาทได้ทุกเรื่อง ถ้า เราไม่ได้ตั้งใจจงใจ เราก็จะถึงซึ่งความประมาทได้ทุกเรื่อง ทุกเรื่องต้องตั้งใจและจงใจไว้ ว่าจะทำให้กิจกรรมนั้นเป็นหลักเป็นฐาน จะทำให้กิจกรรมนั้นเป็นงานเป็นการ เป็นมรรคเป็นผลเป็นความดีแห่งตนและสังคมที่ต่อเนื่อง พึงตั้งใจไว้อย่างนั้น บนชีวิตของเราแต่ละวัน ถึงบอกว่าแต่ละวันต้องมีงานเป็นชิ้นเป็นอัน ต้องมีงานเป็นหลักประกันของแต่ละวัน ของแต่ละสัปดาห์ของแต่ละเดือน ต่อให้ปีทั้งปี เราต้องมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน ต้องมีหลักประกันของการครองตน และครองใจซึ่งกันและกัน เพราะเราไม่ประมาทในหน้าที่การงานของเราทุกวัน เราเตือนตนสอนตนไว้ ว่าเราจะไม่ประมาทในงานแม้แต่เล็กๆน้อยๆเราจะทำทุกอย่างให้เสร็จสมบูรณ์จงได้ ใช้ชีวิตให้อยู่กับเนื้อที่การงาน ให้อยู่กับหลักการแห่งภาระผูกพันนั้นๆต่อวันก็ต้องเร่งรีบขวนขวาย จงใจตั้งใจที่จะทำกิจกรรมนั้นๆ ให้เสร็จสิ้นตามเวลาที่กำหนดไว้ เราบอกว่าไม่ต้องรอไม่ต้องขอ ไม่ต้องอ้อนวอนไม่ต้องบวงสรวง เราเตรียมใจพร้อมที่จะทำทุกส่วนทุกสิ่ง ให้เสร็จสิ้นกระบวนการ ตามหลักการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของเราแต่ละวัน ผู้มีจิตเป็นบุญกุศลผู้มีใจเป็นธรรม จึงไม่ประมาทในการเดินทางแห่งตนของตน เตือนตนสอนตนไว้อย่างนี้ ว่าเราจะอยู่ด้วยความรู้สึกรู้รับผิดชอบ ความรู้สึกรับผิดชอบของเราต้องละเอียด และต้องรอบคอบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตนของตน ใจซึ่งกันและกัน เข้าใจซึ่งกันและกัน บนพื้นฐานเดียวกัน ว่าชีวิตใครใครก็รัก สมบัติใครใครก็รัก สามีภรรยาของใครใครก็รัก คำจริงคำสัตย์มีประโยชน์ใครๆก็ต้องการ เรารู้อย่างนี้ จึงไม่ประมาทในการเดินทางของเราทุกวัน ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ไม่แน่นอน โดยหลักเกณฑ์ก็บอกเป็นหลักธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตายการเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นสัจจะที่เราต้องเจอกันทุกคน จึงเตือนกันว่า อย่านึกว่าจะแข็งแรงเสมอไป อย่านึกว่าจะไม่รู้เสมอไป เราต้องตั้งใจว่า รับผิดชอบตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง ในกิจกรรมนั้นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องผูกพัน เรารู้ในภาระหน้าที่แห่งตนของตน จึงมีส่วนสนใจทีใจ เอาใจใส่ต่อการงานนั้นๆภาระผูกพันที่ผูกกันไว้ ของทุกเช้าของทุกสาย ของทุกเพลของทุกบ่าย ว่าด้วยกลางวันก็ไม่ได้หยุดความตั้งใจ ว่าด้วยกลางคืนก็ไม่ได้หยุดความตั้งใจมานำเสนอความจริงของธรรม ย่อมปรากฏอยู่กับเราทุกคน ว่าลักษณะที่บังคับไม่ได้ ลักษณะที่ขอร้องไม่ได้ มีความจริงที่เป็นได้เป็นได้มีได้เป็นเช่นเดียวกัน ผู้มีใจเป็นบุญกุศล ผู้มีใจเป็นศีลเป็นธรรม จึงย้ำเตือนตนไว้ ว่าอย่าเผลอนะ ถ้าเผลอก็เสียหลัก ถ้าเผลอก็เสียคู่เสียคน เดินทางมาถึงช่วงนี้แล้ว เพียงแต่ตั้งสัจจะบังคับว่า เราต้องทำให้เสร็จสมประสงค์ ตั้งจำนงแห่งวันเดือนปีที่กำหนดไว้ บอกว่าไม่มีพิเศษบุคคลใดใครผู้หนึ่ง เพียงแต่เราสนใจที่ใจเอาใจใส่ รู้รับผิดชอบอย่างละเอียดและรอบคอบอย่างสม่ำเสมอ เนื้องานก็จะจบลงได้ด้วยหลักการอันดีงาม ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจกันอยู่ ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะคิดการใด ไม่ว่าจะนำเสนอเรื่องอะไร เราจงติดตามอย่างละเอียดและรอบคอบ ตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ชีวิตของเราก็จะไม่เป็นโมฆะ บนทางเดินของสัมมาปฏิบัติของเราทุกๆวัน เราพึงตั้งใจกันไว้ ว่าเราจะเตรียมการทุกเรื่อง เราจะไม่ประมาททุกเรื่อง เราจะทำความพร้อมทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นส่วนใด ร่างกายของเราก็เหมือนกัน จิตใจของเราก็เหมือนกัน